นะครับขึ้นช่างเดินขึ้นแล้วนะ
แต่แล้วผมคิดว่าเขาจะทำเป็นสะพานขึ้นไปเลย
ทางลาดเหรอฮะ
ครับ
อ๋อโลเขาน่าจะถนัด บันไดมากกว่า
อืม
เขาขึ้นบันไดมาตลอดนะฮะแต่ว่าเป็น อิฐบล็อกพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
นะฮะ กำลังทำอยู่ ไอ้ขังไอ้ตัวแสบไว้ก่อน ครับแหละ นะ <laughs> ครับ นะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอทำเสร็จก่อน นะ รอทำเสร็จก่อนครับแต่ว่าไม่พอใจจะออก ยังออกไม่ได้หรอ นี่เป็นอวนนะครับ หลายคนชอบก็เดี๋ยวงูเลื้อยงูเลื้อยนะฮะ งูตัวไหนจะเลื้อยครับยุงยังเข้าไม่ได้ เห็นไหมฮะยุงเข้าไม่ได้นะฮะงูจะเลื้อยเข้าได้ยังไง อยู่ไปก่อนโล เพราะว่าเดี๋ยวโลไปเหยียบเรื่องอะไรเขารู้ไหม เห็นนะคุณดิวเอาช่างมา3 คนนะครับทำตั้งแต่เช้า
อยากออกแล้วดิ
<laughs>